วันนี้รายการ Blind Taste ของเราพาท่านผู้ชมมาที่ร้าน Mix ที่สยามสแควร์วันค่ะ เราจะมอบจานดำเพื่อการันตีความอร่อยให้กับเมนูไหนกันบ้าง โปรดติดตามชมค่ะ
ขนมตัวนี้เอ่อชื่อว่า Save the Earth เป็นขนมที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับ ก็จะทำจากคุกกี้ฝรั่งเศสข้าวพองฝรั่งเศส แล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตบวกด้วยกะทิของบ้านเรา ซึ่งแสดงถึงความเป็นไทยอะครับนำไปเคี่ยวกับตัวน้ำตาลมะพร้าว หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะมาทำโชว์สดที่โต๊ะ โดยที่ใช้ลิควิดไนโตรเจนที่มีอุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศา แล้วก็ทำให้จากน้ำน้ำกะทิที่เคี่ยวแล้วเนี่ยกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
นี่คือการกู้โลกแล้ววันนี้เรากำลังจะกู้โลกกัน
อันนี้หลายๆธาตุดินน้ำลมไฟกำลังจะรวมเป็นหนึ่งนะครับ
เออใช่ใช่ใช่ ผสมกับหิมะ
โอเค enjoy ครับ
ขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มามาอ่ะพี่
โอเค
ปั๊บเข้าไปอ่ะ enjoy ครับผมพี่เปิด เฮ้ย
อืม
อร่อยพี่
อืมอร่อยมากเลยครับ
อร่อยอร่อยมากมาก อ่ะนี่นี่อ่ะ โอเค
นะ รสชาติจะออกนมนมนิดนึง
อืม
อ่ารสชาตินมนมนิดนึงแล้วก็ หวานหวานกรอบกรอบผมว่ามัน เฮ้ย มันอร่อยอ่ะ
เออ
อ๋อเราต้องขออนุญาตชิม อืมคือรสเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อ่ะ
อืม
มันมาตัดกับรสรสนมแบบเมื่อกี้รสนมนมครีมครีมนะ
อ่า
เด็ดมากเลยครับ
มันกะทิที่ไทยเราเองนี่นะแต่พอมันมา
อืม
ฟิวชั่นกับอะไรนะไนโตรเจนเหลว มันออกมาเป็นแบบนี้พอมันได้หลับตาเนี่ย
อืม
คือความรู้สึกมันจะเหมือนกับ ยังไงล่ะเราเราต้องลุ้นอะว่ามันคืออะไรที่เราตักลงไปจะโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ อืมอืม อืม
อืม
มันจะจินตนาการได้เออเนี้ยผมหลับตาคุยกับพี่อยู่นะ
อืม
มันจินตนาการได้เหมือนกับ เราจะได้คิดเองอะมันอาจจะไม่ใช่สีขาวก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นสีเขียว <laughs> แล้วมันก็อร่อย
เนี่ย ตอนเราก็ถึงเวลากันแล้วที่เราจะมาตัดสินใจกันว่า
ครับ อ่า
จานไหนจากทุกๆเมนูที่เราชิมเนี่ย
ครับ
ที่เหมาะกับจานดำมากที่สุด
พี่ชอบไหนพี่ชอบไหนไหนลองบอกดีกว่า
คือผมไม่อยาก
มีอะไรเข้าตาบ้าง
ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าผมชอบไปหมดเลย
ถ้าเลือกหนึ่งอันคือ
คือถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย
<laughs>
ผมให้ Save the Earth ครับ
เอออันนี้ผมก็ให้เหมือนกันโอเค
คือ อ่า
เรามองตรงจุดดันที่สุด
ที่สุด
เออ
ของร้านนี้มาต้องชิมครับ
นี่ไงอันนี้ recommend ครับผม
ครับผมจานดำไป เลยครับ
Save the Earth ครับผม
วันที่เราถ่ายรายการนี้เป็นวันเกิดของคุณเดย์พอดีค่ะ ดูซิว่าพิธีกรคนใหม่ของเราจะเซอร์ไพรส์กับเค้กวันเกิดที่ปอนและทีมงานเตรียมมาให้แค่ไหน
Birthday Happy birthday
เขินครับ
ฉลองวันเกิดนะครับจากพี่ๆทีมงานทั้งหมดเลยจาก
ขอบคุณครับ
Blind Taste ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณแบบนักมวยครับขอบคุณครับ
อ่าขอให้มีความสุขเลยแล้วอยากได้สิ่งไหนก็ได้อย่างที่คิดครับผมพี่
เพียงเพียงหุ่นขึ้นหุ่นขึ้น
เคยเจอเค้กที่มัน ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยลืมให้ถ่ายรูปก่อนตัดอ่ะ
พี่เขาก็ถ่าย
จะจะเอาไปอวดคนนะ
นี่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 อ่าโอเคโอเค
เออขอบคุณครับ
ครับอ่าพี่เดย์
ครับพี่เอกครับรายการ
ครับ
Blind Taste นะครับขอมอบจานดำเป็นสัญลักษณ์ของอาหารที่รสชาติดีมากในร้านพี่เอกนะครับผม
ครับ
ให้กับเมนู Save the Earth นะครับผมที่ที่สาขาสยามสแควร์วันแห่งนี้นะครับ
อ่า ครับ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
มาก
มากครับขอบคุณ
พี่เอกสุดยอด
ครับยินดีด้วย
มากครับ
มาก
ครับ
ขอให้ร้านมิกซ์มีลูกค้าเข้าออกตลอดปี <laughs> ขยายสาขาไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วก็คิดเมนูอาหารที่ สุดยอดให้เราได้ลองชิมกันอีกครับ
มีในสต็อกอีกประมาณห้าสิบเมนู
นี่โอ้โห
เดี๋ยวใกล้จะออกมาใหม่ละ
รอติดตามได้นะครับกับอีกห้าสิบเมนูจากพี่เอกครับผมจากร้านมิกซ์ครับผม
ครับ ตอนจากวันนี้ที่ตั้งแต่เช้าเราเจอกันแล้วก็ได้ปิดตาลองชิมอาหารมาจนถึงตอนเนี้ย
ครับ ฮะ อ่า อ่าอ่า ครับ
นี่ พี่อยากรู้ว่าปอนรู้สึกยังไงบ้าง
ผมชอบมาก ผมว่ามันแปลกคือตอนแรกคือก็มีพี่เขาก็ถามนะว่าเอ๊ะถ้าเราสักวันหนึ่งเราโดนปิดตาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงคือผมก็บอกเขาเลยว่า เออผมรู้สึกเศร้าอะถ้าผมมองไม่เห็นแต่พอผมได้มาลองปิดตาเองเนี่ยคือเรารู้สึกว่า จริงๆมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นอย่างที่เราคิดกันตอนแรก
ครับ
คือผมรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็พอผมได้ปิดตาแล้วลองคุยกับพี่เดย์เนี่ยเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยู่ในโลกเดียวกับพี่อะแล้วพอได้คุยแล้วก็รู้สึกถึงอีกมุมมองนึงไง
ฮะ
เพราะตอนตอนเวลามองเห็นเราก็มองพี่แบบหนึ่งพอเราปิดตาเหมือนกันแล้วคุยกันเนี่ยเฮ้ยเรารู้สึกเออเราเข้าเข้าอกเข้าใจนะสิ่งที่พี่กำลังพูดถึงอะไรเงี้ย
ครับ
เออผมก็ชอบมาก
สิ่งที่เราเห็น
ใช่
มัน อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้
เออใช่
นะฮะ
แล้วพอไม่เห็นมันอาจจะได้ เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เออ
ใช่เหมือนกับรสชาติอาหารที่เราชิมในวันนี้ติดตามชมรายการ
ใช่ ใช่
Blind Taste อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้ทาง
ครับ
ThairathTV ในเวลาเดียวกันนี้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ผมกับน้องปอนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ถ้าใครมีเมนูเด็ด รสชาติโดนใจ สามารถมาแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารได้ใน Facebook Blind Taste ที วี ค่ะ และมาสร้างวัฒนธรรมการถ่ายภาพอาหารแบบ Blind Taste ด้วยกัน เพียงคุณถ่ายรูปอาหารด้วยการปิดหน้าจอให้ภาพดำสนิท และโพสต์ลง Instagram ของคุณ พร้อมบรรยายรสชาติของอาหาร แฮชแท็ก Blind Taste ที วี ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้แล้วค่ะ